โอเคพวกเราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยครับวันนี้เรามีเกม Minecraft นะครับ มาเล่นต่อนะครับ
ผมจะมาเล่น Minecraft
พิมพ์ก็นั่งข้างๆผมนะโอเค
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ได้กดติดตามนะ
คลิปที่ผมเล่นเมื่อกี้เมื่อกี้ครับผมลืมถ่าย
ถ่ายไปแล้วมันหลุดครับ มันไม่ได้กดครับ
ได้ไหมเออเออเออ
ครับ
โอ้ได้ได้นะครับนี่ครับ
เคนะครับผม
ก็จะมาสมัคร กันดูนะครับ
ถ้ารบกวนเสียงเสียงคนใดก็คนหนึ่งก็ขอไปด้วยครับ
เพราะมันโง่ไง <laughs> หยอกหยอกล้อเล่นล้อเล่น
เพื่อนผมเล่นมินิเกม Apple Craft นะครับผม
พิมพ์แล้วไม่ได้เกมอ่ะ
อืม ตอนนี้ครับรวมแก๊งที่บ้านครับ บ้านใจครับผม บ้านร้างครับ
เอ้า
ขอโทษด้วยนะครับผมก็พิมพ์ช้าไปหน่อยนะครับ
อ้ำอ้ำอยู่ไหนอ้ำ
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอยู่ในเกม Minecraft
ก็สมัครแบบนี้นะครับ
Pocket Vision ครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าสิบเอ็ด
หรือว่า
ครับ
ราชลงจริงนะครับอะไรเงี้ยนะครับ
วันนี้ก็มาอยู่กับเพื่อนมา
ยำ
อะไรนะครับ
เล่นเกมกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
หาเพชรครับ
เราต้อง
มาหาเพชร กินเนื้อซอมบี้โชว์เลย ไป โอ้ บักบัก มันบักอีกแล้ว โอ้แชท อืม โอ้โห ถ้ำที่ใหญ่ที่สุด ในการบัก โอเค
อ่าไม่หมดแล้วอ่ะ
ไม่หมดอ่ะ
อืม โคก็หมด
ขุดแม่งเลย
เอ๊ะทำไมมันสมัครไม่ได้
ต้อง login login login
โอ
เขียนยัง้ไง
โหสตาร์
ทับ L O G I N
ได้ได้
ร้านที่แกสมัครตอนเช้า
ถ้าจำไม่ได้ก็เปลี่ยนชื่อเลย
อื
วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดใน part ที่หนึ่งร้อยนะครับ
ม L
โอ้ มากเกินไป
O
ไม่ใช
G
โอ๊บเจอพิษครับเปล่าเออไม่ใช่
่
I N อ่ะอ่านว่ารหัส
ขุดขุดหาลาวาดิมันจะมีเพชรอยู่
รหัสนี้นะครับ นี่ครับ เอ ไม่ได้บ่
เอ่อ โอเค
เอ้ย stick ไม่อะ
โอ้ยหลุดอีกแล้ว
ขึ้นข้างบนก่อน ขึ้นข้างบนก่อน
stick ไม่มี
กลับข้างบนก่อน
stick ไม่มี กับก็พรุ่งนี้นะครับ
เอ้า
ได้
เอาชีวิตรอดดีกว่านะครับ
เดี๋ยวผมขอใช้คำสั่งนะครับผม
ไปเลยนะครับ
โอ้ เจอสไปเดอร์ด้วย โอ้เชี่ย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 เออ
เล่นเอาชีวิตรอดกับเพื่อนดีกว่านะครับ
โอเค
มาแล้วนะครับ
เอา หาย
โอ้ยซอมบี้ ซอมบี้มาเป็นสุดท้าย
ขอกลับบ้านก่อนนะครับ ไม่ใช่บ้านดิหมู่บ้าน โอ้โอ้จอด โอเค ก็ ก็ทางกลับบ้านก็ขุดหินตรงนี้ผ่าน ขุดให้ทำบันไดกลับบ้าน
กลับไปทำไมอ่ะ มีทุกคนแล้ว อ่ะมีทอดปลา
ยัง
เขียน
ไม่มีละอันนะ
เอาดีมาดิอามาข้างเราก่อน
เดี๋ยวขอทำทางกลับบ้านแป๊บ
อุ้ย อุ้ย ตอนนี้ก็มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนนับชื่อพิมพ์นับเข้ามาแล้วครับผม
ผมก็มาเล่น เอาชีวิตรอดนะ ได้ยินเสียง
ใครอยากเล่นเกม Survival ครับก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับ
ได้ยินเสียงฝนตก ก็ ก็ขอโทษด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมจะเล่นให้
อุ้ย
ฝนตก
เออถ้า
โอ้ยหลุด
ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
โอ้ย ขอให้ช่องด้วยนะครับ
เดี๋ยว
เจ็บเลย
เราไปหาเพชรก่อนนะอ่ะ เดี๋ยวลงตามทางนั้นมาเลย อ่ะ
อ๋อโทษครับเจอแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะอยู่ไหน
อยู่ที่สปา
สปาซอมบี้
เดี๋ยวตัดไม้มาด้วยนะ
สปาสปาสปา
อืม ครับอะไรเลยนะ
สปา
เอ่อ
โอ้ยโอ้ย
โอ้มี
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวขอออกไปฟาร์มของข้างนอกแป๊บนึง
โอ้ย โอ้ย สุดท้ายก็ต้องขึ้นนะครับผม เพราะว่าอะไรครับเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม
โอ้โหครับแจ้งเลยครับ
อุ้ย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 ต้องขอไปด้วยนะครับ
เจอพี่บี้ด้วยนะครับเจอพี่บี้ด้วย
ที่ขอไปด้วยนะครับที่ผมโกงท็อตไปนะครับผม
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอไปจริงๆนะ
โอเค
ด้วยนะจากผมนะ เอา เอา
ขอไปหาอาหารแป๊บเดียว
กิเอา เอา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  กินเนื้อไก่ดิบพิษด้วย
เนื้อไก่เน่าไงเก็บมาหลายวันแล้ว
ผมเพิ่งรู้นะครับผม เดี๋ยว อี พี สองมาทำอ่าสปากันนะครับ ก็อยากให้ผมเล่นเกม
เออ
อาร์ซูกดหนึ่งก็อยากให้ผมเล่นเกม อ่าซูครับกดสองนับ นับ นับผมนับนับนับ
ไม่นะครับไม่ครับ
โอเคโซเวอร์ครับ
อุ้ยอุ้ย ตกหลุมแล้ว ถ้าเล็กๆก็ต้องขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ
อารมณ์ชอบได้ชอบใจ ผมไปเกิดดูให้ด้วยนะครับ
โอ้โหวิ่งไม่รอดเลยไง มันหิวมาโอ้โอ้ซอมบี้ตายโอ้ซอมบี้ชาวบ้าน
อื ม ก็จะไปหาเพื่อนอีกคนครับ
อุ้ย อุ้ยอามอามอุ้ยอุ้ย
ไปหาอาร์มก่อนนะครับ
อุ้ย
โอเค
อุ้ย
นี่อาร์มอยู่นี่
โอ้โอ้เชี่ยเชี่ย
อาร์ม
เออ โอ้
อุ้ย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  โคตรเลยครับตอนนี้อุ้ย
เออค้างอย่าบอกว่าหลุดนะ
เนี่ยบอกว่าหลุดนะ ผมไม่หลุด
อามอยู่ไหนอามอามอาม
เออทางเข้าอยู่ตรงไหนวะ กูคราฟแม่งตรงนี้เนี่ย
อามครับ
พอแล้ว
อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนครับ
กูตัดหมดแล้วเจอไม้ตรงไหน
อยู่ตรงไหนครับบอกผมด้วยอ้าย ตอนนี้ผมกำลังเป็นตุ๊ดแล้วนะครับเบพิษเมื่อกี้ครับผม ตกจากต้นไม้ครับ
โอเค อืม
อืมอ่า
ใช่ครับอะไรเลยอ๋อ
อ๋อ อ่า อืม
โอ้ลามะ เจอลามะด้วย
อยู่ อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
ไปฆ่าแม่งเลย ทำอะไรก็ทำไม่ได้ โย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 
โอ้ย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 ตุกตุกพ่นขี้ควันใส่แล้วเธอ
โอ้ลามะกัดด้วย เอ้ยควาย ฆ่ามันก็ได้แต่เวล
โอ้ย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  มาสำรวจก่อนนะผมอุ้ย
ไอพีมึงทำอะไร เนี่ย ตัวไหนแล้วที่ว่ามันเล่นมันเล่นเนื้อซอมบี้อ่ะ
อุ้ย
โอ้ยโจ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 
โอ้ย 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 โอ้ยเออ โอ้แหลก โคตรโคตร
อืมอันนี้มันเรียกเนื้องัว
โคตรโคตร
เนื้อวัวโอ้พังประตูสวย
โคตร
ซอมบี้ไปเออชาวบ้านไปไหนหมดอ่ะ
อ๋อ
มันน่าจะตายห่าหมดแล้ว
เราจะมาสร้างบ้านใน part หน้านะครับ part นี้อย่าลงเหมือง ลงเหมืองรั่วอย่างเดียวเลยครับ ตามไปต่อไป
ไป
ขอพาอาหารไปให้เยอะที่สุด
ไปสวนยางก่อนไป กลับบ้าน ไปเลย
เออปะเอาเอาอาหารไปให้เยอะเลยนะ เอาอาหารไปให้เยอะที่สุดนะ
ก็ได้บอกแล้วว่าเอาเยอะที่สุดสองอันพอ สองต้นโอ้ซอมบี้ฟาโรห์จัดการก่อน มันคือมัมมี่
โอ้ยเอาเอาเอาเดี๋ยวรอด้วย
รู้แล้วนะว่ามันติดพิษ
ตอนนี้โคตรพ่อโคตรแม่แล้ว
ไอ้กูติดพิษด้วย อาหารก็หมดเร็วติดพิษเออไอ้คุย
อามเราเราด้วย อามอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่ถ้ำแล้ว
อึด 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 อึดอึดอึด
เอาถ้ำไปทางไหน
อึดอึด
ถ้ำไปทางไหน
อึด
ถ้ำไปทางไหนเวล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 เจอเวลด้วย
โอ้ยเจอยีโร่บายไอ้สัส
อ่า เอา ถ้ำอยู่ทางไหนแล้ว
ทางผิด
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่นี่นี่ อุ้ยเดี๋ยวป้าสงเราจะมาทำบ้านกันแล้วก็อ่าทำอ่าที่สปานะผม พระสงฆ์นะไม่ไม่แน่ใจว่าตอนไหน
โอเค
ต้องรอให้ต้องรอให้อาอามานะจะทำนะ ถ้าวันไหนอาไม่มาก็ไม่ทำนะผม เอาไอ้สัตว์
หวยทางนี้
อืมตอนนี้ อื
อุ้ย
จ้อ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 เออ เออ part หน้าเราก็จะแบบไปหาพีระมิดกันนะครับแล้วก็จะเอา
อาอาอามาบ้านเรานะพรุ่งนี้ ได้เปล่า
ไม่ไม่ได้พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญ
ของศาสนาพุทธ
ของข้าราชการ
ใส่ยานะพรุ่งนี้เรา
ใครมันเอาท็อตมาให้วะ
พรุ่งนี้เราได้ยาโอ้ย
อ้าว
ยาย่าครับพรุ่ง
หลุด
อ๋อแล้วถ้ำอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี้ ยาย่าครับพรุ่งนี้
อ๋อตรงนี้
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพรุ่งนี้ยาย่านะครับ
เป็นกันแล้ว
อ้าวลืมไม้ ใครพาไม้มามั่ง
เราเราเราบัง
ตั้งโต๊ะครับหน่อย ตั้งไว้ตรงไหนก็ได้
โอ้ย จะทำอะไรอ่ะ บอกเขามาหน่อยที่ตัวเอง
ไม่บอก